ราเมงแล้วกันนะคะ
ทำไม
หนูก็ชอบกินราเมง
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรกันบ้างคะ
ชื่อนาดาค่ะ ชื่อโมโม่ค่ะ
โอเค น่ารักมาก น่ารักทั้งคู่เลยเอาวันนี้มีเกมมาให้เล่น ให้ทายเมนูโปรดวง BUS ตอบถูกเดี๋ยวมีของมาให้ มีทั้งหมด 3 ข้อ คนแรกเน็กชอบกินอะไร มีตัวเลือกให้มีแหนมเนือง พิซซ่า สปาเกตตี้
พิซซ่าค่ะ
ทำไมถึงตอบพิซซ่า
พิซซ่าใช่
ก็เลยตอบพิซซ่า เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
พิซซ่าครับ
ต่อไปข้อ 2 มาร์คคริสชอบกินอะไร 1. ก๋วยเตี๋ยว 2. ราเมง 3. ราดหน้า
ราเมงแล้วกันนะคะ
ทำไม
หนูก็ชอบกินราเมง
ถูกค่ะ
ราเมงครับ
ข้อสุดท้ายภูทัชชัยชอบกินอะไร ข้อ 1 หมูกรอบ ข้อ 2 ขาหมูเยอรมัน ข้อ 3 สเต็กหมู
หมูกรอบแล้วกันนะคะ
ทำไมตอบหมูกรอบ หนูชอบกินเหมือนกัน
ใช่หนู
หนูก็ชอบ
ก็ชอบนิดนึง
ทั้ง 3ข้อคือกินหมดเลย
ค่ะกินหมดเลยเป็นชอบส่วนตัว
เป็นคำตอบที่ถูกค่ะ
หมูกรอบครับ
อ่ะน้องตอบถูกหมดเลย เดี๋ยวพี่มีของมาให้ อันนี้จะเป็นยาสีฟันนะคะ แบรนด์อาโยอิเองแล้วรับไปเลยค่ะ
ยาสีฟันอาโยอิอร่อยบอกต่อ เย้